สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ ที่บ้านผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงปู่นาคนะครับ หลวงปู่นาคนะครับ นี่ครับ วัดห้วยจระเข้นะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ตรงนี้นะครับ เก่าๆเลยครับ นะครับ เก่าๆเลยนะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิเชียรโมลีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นรูปหล่อที่เก่าและสวยด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ เห็นเม็ดตาเลยครับ มีสาความเก่าขึ้นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ ครับรูปหล่อหลวงพ่อวิเชียรโมลีนะครับ รูปหล่ออันดับหนึ่งของกำแพงเพชรนะครับนะ สี่ร้อยบาทเท่ากันทุกองค์นะครับ รายการที่สามเป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะครับนะครับพี่ๆครับเหรียญเหรียญนี้นะครับถัดมารายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองคำนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อทองคำนะครับ ปีสองสี่เก้าแปดนะครับถัดมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นรูปหล่อนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับ นะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ ตอบโค้ดนะครับ ถัดมารายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ คราบไข่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยเป็นไข่เขียวนะครับ ถัดมารายการที่เจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อ่าถัดมาองค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ฝนตกนะครับแทบไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ ถัดมารายการที่แปดครับเป็น พระปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับพิมพ์หัวจรวดนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ครับ สี่ร้อยบาททุกองค์นะครับพี่ ถัดมารายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับรุ่นแรกนะครับลองพิมพ์นะครับ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มอัดกระบอกนะครับ ถัดมารายการที่สิบนะครับ เป็น ปั๊มปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทวด บล็อกทอทหารนะครับ บล็อกสายฝนด้วยนะครับด้านหลัง ปีศูนย์ห้านะครับเบอร์สิบนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์สิบสองนะครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ถัดมาเบอร์สิบสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ถัดมาเบอร์สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ องค์ที่สิบห้าเป็นพิมพ์ สังกัจจายนะครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้ ถัดมารายการที่สิบหกนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อขันลงหินนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ถัดมาเบอร์สิบแปดนะครับ องค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อเดิมนะครับ มีรอยจานนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับ เป็นปิดตาท้ายย่านนะครับ พิมพ์ชีโบใหญ่นะครับ หรือว่าพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ พิมพ์ชีโบนะครับเขาเรียกพิมพ์ชีโบนะครับ เป็นเนื้อแร่พวงนะครับ ปิดตาท้ายย่านพิมพ์ชีโบนะครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นกิ่งนะครับ หลวงพ่อทับนะครับ สวยมากครับตรงนี้ สวยๆเลยนะครับ มีรอยจานนะครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อยู่ในลวดนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ถัดมาองค์ที่ยี่สิบสามครับเป็นปิดตาวัดหนังนะครับเนื้อสำริดนะครับ นี่ปิดตาวัดหนังนะครับ นี่ครับเนื้อสำริดนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับไม่ใช่บล็อกวงแหวนนะครับ จะเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกปีสองสี่เก้าเจ็ด ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ หลวงปู่สุขเนื้อสำริดเงินนะครับองค์นี้เป็นสำริดเงินนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับเป็นพระยอดธง หล่อโบราณนะครับเก่าไม่ทราบที่นะครับ จะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่ นะครับ แต่เป็นพระยอดธงนี่ เป็นพระแห่งชัยชนะนะครับเป็นพระที่ พิมพ์พระพุทธนะครับนะดีทุกรุ่นนะครับนะ นะครับขอให้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ดีทุกทีทุกรุ่นนะครับนะ เป็นรูปพระเนี่ยนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางหลวงปู่ทวด เนื้อว่านปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เขาเรียกว่าว่านสองสี่หรือทวดปีสองสี่นะครับ ทวดว่านปีสองสี่นะครับถัดมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ สมเด็จนะครับดูแล้วเป็นบางขุนพรหมนะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้ผมแต่ก่อนเปิดแพงมากนะครับ นี่รอยฟันหนูครับรอยฟันเขาเรียกว่ารอยฟันแทะนะครับหนูแทะเนี่ยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผม แบ่งปันจริงๆนะครับ สี่ร้อยเนี่ยนะครับ แบ่งปันจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่สามสิบครับ เป็นหลวงปู่ภูนะครับ พิมพ์ปิดตานะครับ หลวงปิดปิดตาหลวงปู่ภูนะครับ วัดอินนะครับ หลวงปู่ภูวัดอินนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็น แม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นเนื้อดินเสกนะครับ ดินเสก แม่ชีบุญเรือนเป็นเนื้อดินเสกนะครับ รายการที่สามสิบสองครับ องค์นี้เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ ตะกรุดมงคลโสรสนะครับ รักเก่าๆนะครับเนี่ย วันนี้มีมาสามสิบสองรายการครับ ถูกใจรายการไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ